ครับขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้มาปะกับช่องผมแฮมแล้วนะครับ Agent the North นะครับผมช่องที่ขายบ้านในจังหวัดเชียงรายและจังหวัดใกล้เคียงนะครับผมส่วนมากจะอยู่ในเชียงรายเป็นหลักนะครับผมวันนี้ผมมีโอกาสนำเสนอบ้านแหมหลังนะครับบ้านเดี่ยวสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับพื้นที่ห้าสิบสามตารางวาพื้นที่ใช้สอยเจ็ดสิบเจ็ดตารางเมตรนะครับพิกัดอยู่หัวฝายซอยหกนะครับโครงการ เอ็น เจ Land นะครับผม บ้านหลังตรงหน้าหันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมปาเข้าชมในบ้านนะครับผมท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับผมขอฝาก กดไลค์กดติดตาม ช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมี บ้าน หลากหลายเอามาลงให้ท่านได้ชมนะครับผม ครับ พิกัดบ้านหลังนี้กับบ้านอยู่หัวฝายนะครับผมใกล้ ในเมืองมากเลยนะครับเข้าออกง่ายนะครับผมสำหรับบ้านหลังนี้นะครับผม จะซื้อ อยู่อาศัยโดยตรงก็ได้นะครับผมหรือจะซื้อเป็นบ้านเจ้าบ้านอย่างก็ได้นะครับผมสำหรับบ้านหลังนี้สาเหตุที่เจ้าของเปิ่นขายนะครับก็คือเปิ่นย้ายตีทำงานนะครับเจ้าของเปิ่นเป็นพยาบาลเนาะครับเนาะ อ่าอยากย้ายตีทำงานไปตีบ้านเกิดเปิ่นก็เลยอ่าต้องการขายนะครับผม ครับบ้านหลังนี้สร้างมาแล้วห้าปีนะครับสร้างมาแล้วห้าปีนะครับก็คือว่า อ่าบ่เหมือนมานี่นะครับผมบ้านก็ อ่าใหม่อยู่นะครับผม บ้านก็ใหม่อยู่ครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้าน ในบริเวณบ้านหน้าบ้านจอดรถยนต์ได้หนึ่งคันนะครับผม นี่จะเป็นโถงบ้านนะครับผม โถงบ้าน นะครับ มีสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับผม ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับสามารถ ทักมาสอบถามกันได้หรือโทรศัพท์มา ได้เลยตามเบอร์กับไลน์ที่ผมเอาขึ้นใต้คลิปด้านล่างนี้นะครับผม นะครับบ้านสวยครับบ้านสวย บ้านยกพื้นสูงเก้าสิบเก้าสิบเซนติเมตรนะครับผม บ้านทรงปัญญาเนาะครับเนาะ กระเบื้องซีแพ็คเนาะครับเนาะหนาแน่นนะครับบ้านหลังนี้นะครับ นี่จะเป็นในส่วนห้องน้ำในห้องนอนนะครับผม อ่า ครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ อ่าขอให้ท่านมีสุขภาพ พลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์แข็งแรงนะครับผมปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปราศจากโควิดนะครับผมร่ำรวยเงินทองนะครับเมื่อได้ชมคลิปนี้นะครับผม อ่า นะครับนี่ก็จะเป็น ในโซนห้องครัวนะครับแยกโซนกันเรียบร้อยนะครับแยกโซนกันเรียบร้อยนะครับผม อ่า ห้องครัวก็จะมี อ่าประตูปิดกันเรียบร้อยนะครับอืมดีดูอย่างที่อ่า กินทำอาหารอันอย่างจะบ่เข้าภายใน ไปภายในห้องนอนนะครับเนาะ นะครับ นี่ก็จะเป็นโซนหลังบ้านนะครับผมโซนหลังบ้านก็ เรียบร้อยแล้วครับยังเหลือพื้นที่อีกเยอะเลยนะครับผม สามารถต่อเติมต่ออย่างได้นะครับผมเนี่ยครับกว้างขวาง อ่านี่ประกาศต่อเติมมา อ่าพอสมควรละนะครับ ก็ถือว่าเป็นบ้านใหม่นะครับอ่าด้านข้างบ้านซ้ายขวาก็จะมีบริเวณ ให้ต่อเติมอีกเยอะเลยนะครับผม สำหรับบ้านหลังนี้นะครับผม นี่ก็จะเป็นบริเวณข้างบ้านนะครับผม นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถ นัดดูบ้านได้นะครับ ทุกวันทุกเวลานะครับผม